Tottenham Hotspur กำลังกลายเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองมากที่สุดในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องเพื่อยกระดับทีมให้กลับไปอยู่แถวหน้าของพรีเมียร์ลีก ล่าสุดพวกเขาจัดการคว้าตัว มอร์แกน Gibbs-White กองกลางตัวรุกชาวอังกฤษจากนอตติงแฮม ฟอเรสต์มาร่วมทีมโดยค่าตัวมหาศาลถึง 60 ล้านปอนด์ประมาณ 2,640 ล้านบาท ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวสายตลาดซื้อขายที่เชื่อถือได้มากที่สุดคนหนึ่งในวงการ โรมาโนประกาศข่าวนี้ผ่าน X เดิม พร้อมประโยคสุดคลาสสิก Here we go ซึ่งเป็นสัญญาณที่แฟนบอลทั่วโลกรู้ดีว่า การย้ายทีมของนักเตะรายนั้นเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย โดยในกรณีของ Gibbs-White Spurs ตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญาแบบเต็มจำนวนกับฟอเรสต์และขั้นตอนการตรวจร่างกายจะมีขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงถัดจากวันที่มีการตกลงกัน นับเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ของทัพไก่เดือยทองในเวลาไม่ถึง 48 ชั่วโมง ยุคใหม่ของสเปอร์พลังสร้างสรรค์บวกความทะเยอทะยาน Gibbs-White วัย 24 ปี เป็นผู้เล่นที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในพรีเมียร์ลีกในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะในบทบาทกองกลางตัวรุก เขามีความสามารถรอบด้านทั้งการคุมจังหวะเกม การจ่ายบอลทะลุช่องและการพาบอลขึ้นหน้า เขายังมีพลังงานในการวิ่งไล่บีบคู่แข่งตลอด 90 นาที ซึ่งเข้ากับปรัชญาการเล่นเกม pressing ที่ดุดันของโธมัส แฟรงค์ได้เป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวัน สเปอร์ก็เพิ่งปิดดีลคว้าตัว โมฮัมเหม็ด Kudus เพนเมกอเกออตัวรุกทีมชาติกานาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยค่าตัว 55 ล้านปอนด์ประมาณ 2,420 ล้านบาท 2 ดีลระดับท็อปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความพร้อมของผู้บริหารสโมสรที่ต้องการหนุนหลังผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเต็มที่ โธมัส แฟรงค์ที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจากย้ายมาจากเบรนฟอร์ดกำลังได้รับโอกาสทองในการปั้นทีมตามแบบฉบับของตนเอง ซึ่งแนวทางของเขาคือการใช้ผู้เล่นที่มีไอเดียสร้างสรรค์แต่ขยันและเล่นเพื่อทีม Gibbs-White และ Kudus คือ 2 โปรไฟล์ที่ตรงกับแนวคิดนี้แบบไม่ต้องสงสัย มุมมองเชิงลึกสเปอร์พร้อมลุยจริง หรือแค่ภาพลวงตา แม้ว่าการทุ่มเงินกว่า 100 ล้านปอนด์ในช่วงไม่กี่วันจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น แต่คำถามที่แฟนบอลบางส่วนยังคงตั้งไว้ก็คือ ไก่เดือยทองชุดนี้พร้อมท้าทายทีมระดับท็อปจริงหรือ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาสเปอร์มักถูกวิจารณ์ว่าขาดความสม่ำเสมอ และไม่กล้าทุ่มเม็ดเงินในจุดที่จำเป็น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะไม่ใช่เพียงแค่แผนซ่อมฉุกเฉิน แต่คือการวางรากฐานใหม่ระยะยาว สเปอร์กำลังหันมาเน้นพลังหนุ่ม ฝีเท้าจัดจ้าน และเน้นความยืดหยุ่นทางแท็กติก ซึ่งหากได้เวลาและโอกาสให้โธมัส แฟรงค์พัฒนาแผนงานต่อเนื่อง อนาคตของทีมนี้อาจสว่างไสวเกินความคาดหมายข้อมูลเพิ่มเติมใครคือมอร์แกน Gibbs-White อายุ 24 ปี ตำแหน่งกองกลางตัวรุก มิดฟิลเดอร์แบบ box to box ผลงานฤดูกาล 2024/25 กับฟอเรสต์ลงเล่น 36 นัด ทำประตู 6 แอสซิสต์ 8 จุดเด่น เทคนิคการเลี้ยงบอล วิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล การเล่นเกมรับจากแดนบน อดีตต้นสังกัด บูแฮมตัน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ยืมตัว นอตติงแฮมฟอเรสต์บทสรุปดีลคว้ามอร์แกน Gibbs-White คือการประกาศศักดาของ Spurs อย่างแท้จริง พวกเขาไม่ได้เพียงแค่เสริมทีม แต่กำลังสร้างทีมใหม่จากรากฐาน โดยมีเป้าหมายกลับไปสู่ท็อปโฟร์และท้าทายความสำเร็จในรายการใหญ่ๆ ทั้งในประเทศและยุโรป แฟนไก่เดือยทองอาจจะต้องอดใจรออีกสักนิด แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ยุคใหม่ของ Tottenham Hotspur ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว